ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยน่ะ
ไปครั้น
ตาสุดท้ายเลยพี่
ไปครั้น
ตาท้ายละ
นะครับการที่จะเป็นนักสืบโคเฟีลได้เราต้องทำการดูคนทำ quest นะครับ ใครทำ quest โกหกผมจะตีปาก นะครับ ตอนคืน มันมีความสาม quest ที่น่าสนใจนะครับอ่า quest ปุ่มกับ quest รูดบัตรนะครับ แล้วก็ quest ยิงอุกกาบาต สีชมพูทำ quest อุกกาบาตสีชมพูทำ quest อุกกาบาต อืม quest ขึ้นแล้วสีชมพูไม่เดินออกสีชมพูน่าจะไม่เป็นโอเคเดินออกโอเคสีชมพูไม่เป็น สีชมพูไม่เป็นแล้วครับ ต่อไป หกหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ชมพูไม่เป็น สีดำ ไม่มี การ์ดหรอเราจะจับคนโกหกการทำ quest โกหก จับคน ตอแหล เสแสร้งเป็นคนดี ปะ อืมสีเขียว เขียว ไม่มีใครรู้จักจริงหรอวะเม็ดเบ้เม็ดเบ้เม็ดเบ้ อะไรอ่ะ
โหลเลิฟ
เอ้า
อ้าวเคมีศพด้วยอ่ะไม่รู้อันเนี้ยอันเนี้ยมีศพด้วยแต่ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไอ้เลิฟ เองเห็นคนที่เดินไปก่อนเองเข้าห้อง med bay ปะ พี่ถามแค่นั้นพอก่อนเข้าห้อง med bay
สีแดงน่าจะไม่เป็น
เห็นคนใครใครเข้าห้องไปก่อนไหม
แดงชมพู
ห้องไหน
ห้องห้องพยาบาลนะใครไปห้องพยาบาลอ่ะมีใครไปห้องพยาบาลบ้าง
มีผมมีออมสินแล้วก็พี่ไง
ไม่แต่เองเห็นเห็นคนคนที่เดินไปก่อนเองไหม เดินเข้าห้องมาก่อนอ่ะใครออมสินใช่ไหม
ไม่รู้ผมเข้ามาที่หลัง
เข้ามาก่อนแล้วก็ตอนแรกอะหนูเข้ามาแล้วหนูเอ็นเดินตามพี่มาแล้วพี่ก็ออกไปเรื่องงั้นสักพอหนูอยู่ในห้องจะสักตอนแรกจะสแกนให้ดูแหละแล้วพี่ก็เดินออกไปแล้วไอ้เลิฟก็เข้ามา
ใช่ไม่ได้เปิดสแกนให้ดู
ไม่ได้เปิด visual task
ไม่ไม่แต่มันจะอันนี้ไงมันจะขึ้น quest ไง
ถ้าขึ้น quest quest ไง
ไม่รู้อ่ะแต่อันนี้ไม่อาจจะบอกว่าผมกบเกินศพก็ได้นะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามันมีศพด้วยไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงด้วยไม่รู้เลย
แล้วใครอยู่กับใครบ้าง
เมื่อกี้ผมอยู่กับพี่บิ๊กครับผม
อยู่
เดี๋ยวส่งส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ละกัน
อยู่คนเดียวอยู่ห้องที่มันยิงอุกกาบาต
ไม่ตอนแรกอะหนูหนูอะตอนแรกที่ตอนเอ่อตอนแรกหนูเดินไป
สี ดำอยู่กับสีดำอยู่ไหนนะ
สีดำอยู่อยู่ขวาครับอยู่
อยู่ใคร
โมครับแล้วก็ผมเห็นไม้ครับตอนเดินมาผมเห็นไม้มาด้วย
เอ็มอืมอืมอืม
ใครเห็นสีม่วงล่าสุดบ้าง
เห็นล่าสุด
ผมไม่เห็นสีม่วงเลย
หน้าห้องแอดมินนะ
น่าจะเป็นศพนานแล้ว
หน้าหน้าห้องแอดมินเหรอตอนนั้นพี่
ตอนตอนนั้นพี่ไม่อยู่
พี่อยู่น้องหน้าห้องแอดมิน ศพไม่รู้ศพไม่รู้อยู่ไหน
พี่เฟี้ยว
ไอ้เหี้ยคือบอกให้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยโดนฆ่าทิ้งแบบสมบูรณ์แบบเนี่ย
แล้วสีแล้วคือเห็นแล้วเคยใครเห็นสีม่วงล่าสุดบ้างอะสีตรงแอดมินเหรอ
คือ
ตรงนั้นเลยเราก็ไม่เห็นอีกเลย
คือคือถามจริงๆเลยพี่เฟี้ยว
ว่า
พี่ได้ปิดประตู ทุกบานไอ้สามบานแล้วก็พี่ได้ไล่ผมไหม
ไม่ไม่ได้ไล่ไม่เดินตามด้วย
หนูรู้แล้วศพอยู่ไหน
แน่ใจนะ
เออเดินตาม
แล้วแล้วไอ้ที่ปิดประตูสามอันขังผมแล้วพี่อยู่ในห้องกับผมนั่นคืออะไรวะ
มันมันงั้นมันงั้นมึงตายแล้วมันคงไม่มีชีวิตอยู่รอดทุกวันนี้หรอก
ผมจุกวิ่งหนีพี่
โอ้ยมัน
พี่มาจากไหน
มึงเข้าใจไหมการกระโดดของฆาตกรมันสูงส่งยิ่งนัก ไปกัน
พี่มาจากไหนพี่คิวพี่มา
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูอ่าห้องห้องอะไรวะใกล้ๆไฟฟ้าห้องขวา
คิวกลัวเหรอ
ตรงกลางลงมาข้างล่างตรงกลาง
ห้องขวาห้องขวาขวา
สีเขียวแดงชมพู
อะไรพี่คิว
อะไรไง
เขียวแดงชมพู
เปล่าครับ
พี่เขียวเปล่าวะ
สีเขียวแดงชมพูไม่น่าเป็น
ยิ้มยิ้ม
สีเขียวยิ้มเฉยยิ้มเฉยว่ะ
จิตวิทยาเก่งอีกเปล่าแค่เปิดไมค์นี่หว่า
สีเขียวแดงชมพูไม่เป็นห้องไฟดับ ปัง อย่าตายก่อนเด้อสีเขียวแดงชมพูผมว่าไม่น่าจะเป็นครับทุกคน เพราะว่าโดยจากเซนส์คำพูดแต่ละคำมันน่าจะไม่เป็น คือดูจากปากของเขาแล้วนะครับ ทุกคนไม่มีกลิ่นเลยครับกลิ่นปากฆาตกรนะครับชมพูน่าจะไม่เป็นแน่นอน ปลอดภัยได้มีคนดูกล้องเผื่อมีศพชมพูเดินตามปลอดภัยเดินตามขนาดนี้ มีคนดูกล้อง ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ชมพูไม่ฆ่าผมแน่ๆโหเดินขนาดนี้เป็นผัวเมียหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเป็นแบบคนมาทวงหนี้เฮ้ยฟ้าเหรออ้าวฟ้าเดินมาทำไมรถการ์ดแล้วก็ใครเดินมาอะไรของฟ้าวะอะไรของฟ้ามันวะ <laughs> ฟ้าเล่นอะไรอ่ะสีส้มมาทางนั้นมีคนเป็นบริการว่ะทำ quest ว่ะคือผมจะไม่ทำ quest ให้เสร็จนะเพราะว่าผมเกมมันจะได้แบบดูแบบค้นหาทำเอ็กซเรย์ว่ะส้มเหลืองอ่ะส้มเหลืองส้มเหลืองแดงชมพูเล่นยากกี่เล่นยากกี่ฆาตกรไฟดับเหรอเล่นไฟดับเหรออันเนี้ยเนี่ยใครไม่ห้องไฟบ้างวะโอ้ดำหายไปไหนอะดำดำหายไปไหนของเขาวะโอ้ quest จะเสร็จอยู่แล้วเฮ้ยคือผมจะไม่ทำ quest นะผมจะปล่อย ปัง เฮ้ย ฉันเห็นศพอยู่ด้านหน้า ถ้าฉันฆ่าจะมีเสียงเอ้ยมันไม่มีเสียงนี่หว่า
เป็นศพพี่บิ๊กที่ตายไปนานแล้วครับ เพราะว่าตอนที่เรารวมอยู่ห้องไฟไม่มีใคร ไม่มีสีดำมารวมด้วย
อืมใช่ครับ
ผมกำลังเอะใจว่าพี่บิ๊กหายไปไหนก็เลยออกเจอกำลังจะเดินออกไปหา
คิดเหมือนกันเลยว่าสีดำหายไปไหน
ผมเดินออกซ้าย
ฮัลโหลครับ สีเหลืองอยู่ไหนครับ
reactor
ผมวิ่งมาพี่ไม้จากซ้ายบน
อ่าใช่ไหมมาใช่ไหมสีขาว
เอ่อจำไม่ค่อยได้ครับ แต่น่าจะใช่
แล้วสีส้มล่ะ
แกไม่เห็น
ผมก็มากับโมแล้วก็มาพร้อมกับพี่ไงตอนที่พี่ไปดูกล้องแล้วพี่ก็วิ่งลงมาข้างหลัง
อ๋อ
ที่หลังเลย
ใช่
แล้วโมอยู่กับเป็กเหรอสีส้มเหรอ
ก็เมื่อกี้ก็พูดอยู่
ที่แรกโมไปอยู่ไปสแกนอยู่ med bay
แล้วสีชมพูนี่จะมาทวงหนี้เหรอ
นี่เลยพี่
เออแต่ตอนนี้ผมไปดูกล้องอ่ะออมสินกับพี่เป็นอะไรกันเปล่าวิ่ง
มันจะมาทวงหนี้
กล้องขวา
มันจะมาทวงหนี้
กล้องซ้าย
มันจะมาทวงหนี้กู
ไม่ได้ทวงหนี้
พี่มีคนตามทวงหนี้เหรอ
ไอ้เขียว
เรียกว่า
ไอ้เขียวไอ้เขียวมึงอยู่ไหน
ใครไม่ได้อยู่ครับผม
ผมไปถึงเวลาผมจะเดินตามเป็นหมู่แล้วครับ
คือทำไมมึงถึง คือทำไมมึงไม่อยู่โซโล่วะกูจะไปฆ่ามึง
โอ้พี่พูดอย่างนี้เลยเหรอแต่ผม
กูจะปิดปาก
ผมอยู่เป็นหมู่ละ
ใจเย็น
แต่พี่พูดนี้พี่ไม่น่าเป็นว่ะ
อืมถ้าที่คิดนะ พี่ว่านะขออีกขอยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ขอ skip ก่อน
พี่พูดไปเลยครับ พี่พูดไปเลยครับ
พี่ตัดอยู่ใช่ไหม
พี่ลองพูด
ไม่ได้ไม่ได้กำลังตัดคนยังไม่ชัวร์
ไม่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 พี่พูดมาก่อน
เลยมันมันมันจะมีแบบมีการ
ขอขอศพขอศพหนึ่งคน ขอศพหนึ่งคน ขอศพ
ได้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  quest
ตอนเนี้ย
quest ผมสดแล้ว
หมดละ
อ่า
ไอคนไอคนที่เล่นแบบเนี้ยมันต้องเป็นคนที่เล่นแบบ role อะ
quest ผมสดละเสร็จละคุณปิด
โอ้ยหิวข้าว quest ผมเสร็จหมดละ
quest quest ผมก็เสร็จหมดแล้ว
อ่า
กูยังไม่ทำเหี้ยเลย
ตอนนี้เหลือ quest quest ใครบ้างตอนนี้
อ่าคุณเหลืองครับ
ไม่เหลือนะ
เสร็จตั้งแต่สแกนแล้ว
เห็นสีชมพูสแกน
ยืนยันให้สีเหลืองได้เพราะว่าสีเหลืองสแกนอยู่
สีเหลืองสแกน
ไม่ไม่เห็น
ทำไมไม่บอกว่าสีเหลืองสแกนเฮ้ยรู้แล้วไอ้กวกไอ้ครักรู้แล้ว
นึกได้
ผมรู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร ส้มกับฟ้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์กรวกตอนนี้ครับผมว่าส้มกับฟ้าชัวร์ครับผมไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นแต่ผมคิดว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ส้มกับฟ้าแต่ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าส้มกับฟ้าแน่ๆคุณดิ้นไม่หลุดแล้วแล้ว quest ผมก็เสร็จแล้วด้วย <laughs> quest เสร็จ quest เสร็จลอง quest เสร็จดูดิ <laughs> quest เสร็จเหรอ เฮ้ยเอาวะ อย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูอย่าอย่าอย่า โมอย่าอย่าทำอย่างนี้อย่าอย่า วิ่งแล้วโจ
ปัง เฮ้ยเอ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 ้ย
อ่ะเดี๋ยวบอกให้ว่าที่พี่รู้คือใคร
เออว่ามาเลย
ส้มกับฟ้า
ถูกต้อง สีส้มเป็น สีส้มตะกี้ฆ่าสีชมพูปุ๊บแล้วเดินเดินไปลงไปข้างล่างเลย
ทำไมโมถึงไม่ฆ่าสีเขียว
ฮะ ฆ่าไหมอ่ะ
เอา double kill double kill ไง
ก็ผมอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เดินไปอยู่กับบีเนี่ย
แปลว่าฆ่าได้ชัวร์
ประ
ใช่
ประเลย
ส้มก่อน
ส้มกระ
เอาส้มก่อน
ครัก คือไม่ไม่ใครผมอยากรู้ว่าใครไม่ทำ quest ผมอยาก
ผมตลอดเหรอ
ผมคิดว่าอยากจะรู้ว่าทำไมไม่ทำ quest quest ผมก็เสร็จแล้วด้วย
ไม่รู้ว่าไม่ได้ทำเลย
ใครไม่ทำ quest
ใครไม่ทำ
ทำเสร็จหมดแล้ว
คือตอนนี้ใครไม่ทำ quest คือ quest มันจะเสร็จอยู่แล้วเกมจะจบอยู่แล้ว quest ผมก็เสร็จแล้วด้วย
ยังไม่ทำเลยต้นเลยยังไม่ทำเลยต้นเลย
งั้นงั้นเดี๋ยวสีแดงไปทำ
ไม่ไม่ไม่ผมทำหมดแล้วผมปั่นเล่นผมปั่นเล่น
อ่าโหวตสีโหวตสีส้มก่อนเราค่อยโหวตตัวเองถ้าไม่ใช่ก็โหวตคิวแค่นั้นแหละใช่ปะล่ะ
ใช่
แต่ผมไม่โหวตสีเขียวหรอก คือผมรู้ว่าอยู่แล้วว่าส้มกับฟ้าเว้ยส้มกับฟ้า
โหวตตัวเอง
ส้มกับฟ้าส้มกับฟ้าเว้ยคือผมมั่นใจเว้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ทำแต่ต้นเลยยอมยอมยอมทำหมดแล้ว ใครเดินผ่านไปห้องกล้องก็จะเห็นกู
จังหวะภาพวิ่งโคตรพอดีเลยแก
อยากจะบอกว่ารักส้มกับฟ้า นี่ไงผมบอกแล้วว่าผมมาเป็นนักสืบครับ มันมีกลิ่นไงกลิ่นปากคนพูดโกหก กลิ่นปากคนพูดโกหก เออเขียนผิด กลิ่นปากคนพูดโกหกไป เอากัน มาจบเกมกันดีกว่า
อ่ะตอนนี้โหวตผมเพราะนั้นโหวตผมเลย
ใช่
สีฟ้า
โอเค
ใช่สีฟ้า
เจ้าต้องยอมรับเราแหละ
ใช่ เจ้าดิ้นไม่หลุดแล้ว
ใช่แล้ว
เพราะเจ้าฆ่าไม่ทันไงล่ะ
เจ้าไปไม่รอด
โหวตโหวตดีๆได้ไหมผมรู้สึกปวดกระบาลว่ะ
ผมจะได้ไปกินข้าวแล้ว
เย้ เราจะได้ออกยานไปไปโลกกันแล้ว
จะได้ไปกินข้าวแล้ว
เย้
งงเลย
ดังมันไล
ในที่สุด
อีงูพิษ
แต่อย่างน้อยขอบคุณมากที่ฆ่าไอ้สีชมพูแม่งจะมาทวงหนี้อยู่ทุกรอบ ไป ไปเลยไอ้ไอ้ครวด
แต่ผมไม่ได้ฆ่า
ผมเป็น
อ้าวผมไม่ได้ฆ่าสีชมพูเพราะแกแต่งงานสุดท้ายแกก็มีมีดพวกแกฆ่าไม่ทันไอ้ครวดไป
เป็นผมเป็นเอ๊ะผมเป็นผมเป็น
เลิฟเป็นไอ้เลิฟเป็นไอ้เลิฟเป็น
เออเร็วๆดิเฮ้ย
ผมไม่ได้ฆ่าสีชมพูแล้วผมก็ไม่ได้ฆ่า
เรามาจบเรามาจบเกมกันเถอะ
ผมไม่ได้ฆ่าสีชมพูแล้วผม
ความจริงแล้วเป็นเพียงหนึ่งเดียว เก็บ เก็บโจร
ฆ่าเอง
ผมไม่ได้ฆ่าสีชมพูผม
จบเกม
ผมฆ่าสีดำ
โอ้โห
Very good very good
Very good
เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่าจะฆ่าสีเขียวกับสีขาวเลยดีไหมแต่
ฟังพี่